วันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกา ตอนนี้ตีสองสิบห้าเพิ่งตื่นมา ก็ เอ่อ เมื่อกี้ถอดกายทิพย์ ได้ เป็น วันที่ค่อนข้างแปลก เพราะว่า เอ่อ ครั้งนี้กายทิพย์ เหมือนกับล้มออกมาทางด้านหน้า เหมือนแยกออกมาทางด้านหน้า ซึ่งปกติจะออกทางด้านหลัง เอ่อ แล้วก็ไม่ได้กำหนดจิตอะไรด้วย ก็น่าจะเป็นผลจาก สมุนไพรจิงจูฉ่าย ที่กินไปน่าจะมีผลทำให้ร่างกายเย็นแล้วก็ถอดได้ เอ่อ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดจิตอะไรเป็นพิเศษเลย เอ่อ เอ่อ ออกไปครั้งนี้ค่อนข้างมืด ค่อนข้างมืดกำหนดระยะทางอะไรต่างๆ เอ่อ ก็ เอ่อ นึกไปถึงที่ที่หนึ่ง ก็ ไปเห็น เป็นเหมือนห้องอะไรสักอย่างหนึ่งไม่สว่างมาก เอ่อ ในนั้นมีเหมือนเด็ก เหมือนเด็กที่มองไม่ชัดน่าจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ่อ เดินไปเดินมาแต่ไม่ชัดนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามไปจับเขา เอ่อ แต่ก็เหมือนโดน ทุบหลังนิดหน่อยเนาะ มีความรู้สึกอยากเล่นพิเรนอะไรบางอย่างก็โดน เหมือนโดนทุบหลังนิดนึงอ่า อาจจะเพราะว่าความเล่นพิเรนไปจับตัวเขานะครับ อ่า รู้สึกว่าความทรงจำอะไรต่างๆที่เห็นในตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ดี นะครับแล้วก็ พยายามนึกไปถึงตรงที่เก่าที่เคยไป ก็ ไปไม่ได้นะครับ การออกครั้งนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะค่อนข้างออกมืดๆแต่ก็ โอเคแล้วก็ตื่นขึ้นมาอัดเสียงนะครับ